ปิงปองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยามแลง แบบว่ามากินข้าวแลงนะคะ มื้อนี้ปิงปองก็จะเฮ็ดเมนูแกงขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กเนี่ยส่งตรงจากไทยเลยนะคะ แม่ส่งมาให้ค่ะ แม่ย่าส่งมาให้ โอ้ย ดีแฮงเลยค่ะ แบบหายากแฮงค่ะ อยู่เกาหลีแบบขี้เหล็กก็แพงนะคะ วันนี้ปิงปองก็จะแกงแบบจักปั้นหนึ่งหน่อยหนึ่งอะค่ะ เนี่ยวัตถุดิบก็มีอันขี้เหล็กนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นปิงปองเบิด ปิงปองก็ใส่หมูธรรมดา แล้วก็พริกแกงนี่ก็เป็นพริกแกงของแม่ แม่ย่าตำเองจ้ะ ปิงปองก็จะใส่พริกจักหน่อย ใส่กระชายนำ แบบว่าให้มันหอม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าอันแกงขี้เหล็กปิงปองจะเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ค่ะ ก็ตามไปเบิ่งกันเลย เปิดแก๊สก่อนจ้ะ จะบอกว่าขี้เหล็กปิงปองนี่ต้มประมาณสามน้ำพู้นเด้ค่ะ แบบว่าบ่อยากให้มันขมอะ บ่เอาขมอะ ต้มแบบโดนๆค่ะ บ่มักกินขม มันบ่แซ่บ เดี๋ยวชิมเบิ่งว่าขี้เหล็กขมบ่ แต่ตอนนั้นปิงปองชิมว่ามันบ่ค่อยขม บ่ขมค่ะ แต่ก็แบบปะแล่มหน่อยนึงจ้ะ นี่ปิงปองก็จะอันใส่กะทิ กะทิมีหน่อยเดียวจ้ะ ใส่ไปก่อนจักหน่อย นี่ ใส่กะทิ เดี๋ยวให้กะทิเดือดก่อน กะทิก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ นี่ก็ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงแบบหอมแฮงค่ะ
แมวมาฮ้องเบลโอเบลโออยู่
เอา มันบ่ได้ฮ้องชื่อเธอหรอก แต่เธอน่ะไปฮ้องเว้ามันซื่อๆ ใส่พริกแกงหลายๆ สิแซ่บ หอมจ้ะ กะทินี่เป็นกะทิซองเลยค่ะ ปิงปองบ่มีกะทิกล่อง กะทิกล่องเบิด แกงน้อยเดียวจ้ะ บ่ได้แกงหลาย แกงแค่ถ้วยเดียว เดี๋ยวไปรอให้มันแตกๆกว่านี้ก่อนค่ะ นี่ เดือดแฮงแล้ว ใส่หมูลงไปจ้า ใส่ลงไป จะบอกว่ามาอยู่เกาหลีนะคะ จากที่แบบว่าเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่เป็น กะเฮ็ดเป็นนะคะ ต้องหัดเฮ็ด แรกๆก็เบิ่งยูทูบสนั่นหวั่นไหวแหละค่ะ พอเริ่มเฮ็ดเป็นกะเฮ็ดเอง ก็บ่ค่อยได้เบิ่ง <laughs> แต่กี้นะ อยู่บ้านมีแต่แม่เฮ็ดให้ ตายายเฮ็ดให้กิน มาอยู่นี่นะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ ได้ประสบการณ์หลายอย่างค่ะ อยู่นี่เฮ็ดเองกินเอง บ่ค่อยได้แบบไปซื้อเขาค่ะ โดนๆจะไปซื้อเพราะว่าของมันแพงค่ะ เราก็รอให้หมูสุกกันค่ะ นี่ หมูเริ่มสุกแล้วจ้าพี่น้อง ใส่อันขี้เหล็กลงไปโลดจ้า ขี้เหล็ก มันแกงถ้วยเดียวนะคะ ของหายากต้องกินเทื่อละน้อยๆจ้ะ นี่ แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป โอ้ย ตำกล้อง ดี น้ำคือแห้งๆ เติมไปอีกแน่จ้ะ โอ้ย หอมค่ะ หอมพริกแกง คนคน
เนี่ยมันคือทำเบิ่งบ่ได้ยินฮอดตอนไหน
PE 12 โอ้ย สีสันน่ากินแฮงค่ะ แต่อันสิแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ฮู้คือกัน โอ้ แซ่บกับพริกแกงแม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักหน่อยก่อน ใส่บักพริกไปแหน่ เพิ่มความเผ็ด มันต้องแบบมีสีสันหน่อยบักพริกแหน่จั่งซี้นะคะ ปิงปองมักใส่นั่นหน่วยบักพริกเด้ โอ้ย เสน่ห์เสน่ห์ เนี่ย เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเดี๋ยวมาปรุงกันจ้ะ อันนี้ปิงปองก็จะปรุงค่ะ ในนี้มีน้ำปลากับน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยนึงให้มันแซ่บๆ ชิมก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บบ่บุ แซ่บๆค่ะ นี่แหละแกงขี้เหล็กของปิงปอง เสร็จแล้วจ้า ปิดแก๊สจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิงปองไปแซ่บไปกินข้าวแลงก่อนนะจ้า นี่แหละบ่มีหยังหลายแกงขี้เหล็กแบบสไตล์ปิงปองง่ายๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปิงปองแหน่เด้อจ้า